ไปเลย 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 ไป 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 ไป
เปิดคลิปมานี่คือแบบเดือดจัดจนฝรั่งอึ้งตาแตกไปเลยค่ะคุณพี่ เพราะพี่ไทยเราเนวี่ซีลเขาจัดหนัก ลุยภารกิจกู้ชาติที่บ้านหนองรีกันแบบของจริงยิ่งกว่าในหนังอีกนะจะบอกให้ วันนี้นะครับ ผมมีเรื่องราวที่ต้องบอกเลยว่ามันโคตรจะเดือด และน่าภาคภูมิใจแบบสุดๆ มาเล่าให้ฟังกันค่ะ
ผู้ชมเคยเป็นไหมคะ กำลังดู YouTube เพลินๆ อยู่ดีๆ โฆษณาก็เด้งขึ้นมากวนใจแบบไม่เกรงใจใครเลยอะ คือมันขัดอารมณ์มากแม่ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ วันนี้มีทางออก ขอแนะนำเลย YouTube Premium จาก Docky PM บอกเลยว่าโปรนี้คือดีต่อใจ ราคาเริ่มต้นคือสบายกระเป๋ามาก แบบไม่ต้องคิดเยอะ หลักสิบเท่านั้นเองคุณผู้ชม อันนี้คือถูกจริงไม่ได้พูดเล่น แถมยังมีแอดมินคอยดูแลตลอดนะคะ มือใหม่ก็ใช้ได้ ไม่ต้องกลัวงง ใครสนใจติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะ @DockyPM แต่เดี๋ยวก่อนสำคัญมาก ถ้าบอกไปเลยว่ามาจากช่องข่าวเม้นสด เขามีบริการพิเศษให้แบบเหนือกว่าเดิมอีกนะคะ อันนี้คือบอกต่อจริงๆ เพราะดู YouTube ทั้งทีจะมีโฆษณามาขัดอารมณ์ทำไมล่ะเนอะ
คือมันเป็นคลิปที่ตอนนี้ฝรั่งมังค่าเขากำลังรุมมุงดูกันตาค้างเลยนะ แล้วทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอึ้งมาก อึ้งในความโหดและความเป๊ะของทหารไทยเราเนี่ยแหละค่ะ ต้นทางของคลิปนี้เนี่ยเขาก็มาจากเพจ Navy SEAL Foundation เลยนะ เป็นฟุตเทจเหตุการณ์จริง น้องขอย้ำตรงนี้เลยนะคะ ว่าของจริง ไม่ใช่ตัวแสดงแทน ไม่ใช้สแตนด์อินใดๆ ทั้งสิ้นจ้า มันมาจากสมรภูมิความขัดแย้งไทยกัมพูชาครั้งที่ 2 ที่เพิ่งจะผ่านมาสดๆ ร้อนๆ นี่เองค่ะคุณพี่ สดๆ ร้อนๆ เลย ซึ่งในคลิปที่เห็นเนี่ย มันคือภารกิจสำคัญของหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ หรือที่เราเรียกกันจนติดปากแบบภูมิใจสุดๆ ว่ามนุษย์กบ หรือ Navy SEAL นั่นเอง งานนี้บอกเลยนะว่าพี่ๆ หน่วยซีลเขาไม่ได้มาเล่นๆ นะคะคุณพี่ แต่เขามาเพื่อซัพพอร์ตหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด และกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรี และตราดโดยเฉพาะเลย เป้าหมายนี่คือชัดเจนยิ่งกว่า 4K อีกค่ะ คือการเข้ายึดครองพื้นที่บ้านหนองรี และสถาปนาแนวเขตแดนให้กลับมาเป็นของไทยเราแบบ 100% สมบูรณ์แบบค่ะ เปิดต้นคลิปมาเนี่ยนะ บรรยากาศนี่คือแบบกดดันสุดๆ เลยทุกคน เราจะเห็นภาพการรวมพล การเตรียมยุทโธปกรณ์ต่างๆ คือทุกคนหน้าเนี่ยนิ่งมาก แต่แววตานี่คือมุ่งมั่นสุดๆ สั่งการกันแบบสั้นๆ กระชับ ฉับไว มีเสียงวิทยุสื่อสารดังเป็นระยะระยะให้ลุ้นตาม แล้วพอวินาทีที่รถฮัมวี่เริ่มล้อหมุน ฝุ่นตลบขึ้นมาเนี่ย นั่นแหละค่ะคุณพี่ สัญญาณว่าของจริงมันเริ่มขึ้นแล้ว สิ่งที่ทำให้คลิปนี้มันไวรัลไปทั่วโลกเนี่ยนะ มันไม่ใช่แค่มายิงปะทะกันมั่วๆซั่วๆนะคะ แต่มันคือแท็กติกหรือยุทธวิธีของทหารไทยที่มันเป๊ะแบบสุดๆ ในคลิปเราจะเห็นมุมกล้องแบบ first person จากกล้อง GoPro ที่ติดอยู่ที่หมวก วิ่งฝ่าดงกระสุนเข้าไปเลยค่ะคุณพี่ ทั้งในป่า ทั้งในสิ่งปลูกสร้าง แล้วดูการเคลื่อนที่ของหน่วยซีลเขาสิ smooth มาก มีการยิงกดดันสลับกับการเคลื่อนที่เข้าหาเป้าหมาย เสียงตะโกนสั่งการนี่คือดังแข่งกับเสียงปืนที่ถล่มใส่กันยับเลยค่ะ ช็อตที่น้องว่าพีคที่สุดเลยนะ คือความเด็ดขาดในการเคลียร์พื้นที่แบบ CQB หรือการรบระยะประชิดนั่นแหละค่ะ พี่แกเข้าชาร์จตามบังเกอร์และสนามเพลาะแบบไม่มีลังเลแม้แต่นิดเดียว เห็นแล้วรู้เลยว่าฝึกมันหนักมากๆ ถึงกล้าและแม่นยำได้ขนาดนี้ในสถานการณ์ที่มันกดดันจริง ๆ ตรงนี้แหละค่ะที่ฝรั่งเขาชมกันเกรียวกราว เพราะมันไม่ใช่แค่ความกล้า แต่มันคือความโปรค่ะคุณพี่ การระวังหลังให้เพื่อน การเข้าทำที่รวดเร็ว นี่แหละมาตรฐานไทยเนวี่ซีลของจริง แล้วไฮไลท์เด็ดที่ฝรั่งใน Reddit เขาหาข้อมูลกันให้ควักเลยนะ คือการใช้เทคโนโลยีของกองทัพเรือไทยเราค่ะ ในคลิปมีช็อตที่เราเห็นโดรนพลีชีพด้วยนะ บินโฉบเข้าไปหาเป้าหมาย แล้วภาพก็ตัดไปที่หน้าจอ control บึ้ม ระเบิดทันทีจ้า แม่นยำราวกับจับวาง ไม่ต้องเอาคนไปเสี่ยงตายเลย แค่ส่งโดรนบินเข้าไปจัดการกลางวงข้าศึก เป็นการโชว์ให้โลกเห็นเลยว่า ทหารไทยยุคนี้ไม่ได้มีดีแค่ใจ แต่ยุทโธปกรณ์ของเราก็ล้ำหน้า และใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริง ๆ ค่ะ ช่วงท้ายคลิปนี่น้องขนลุกไม่ไหวค่ะ หลังจากเสียงปืนสงบลง ฝุ่นจางหายไป ภาพก็ตัดมาที่เหล่าทหารกล้าของเรากำลังช่วยกันเชิญธงชาติไทยขึ้นสู่ยอดเสา เหนือดินแดนที่เราเพิ่งยึดคืนมาได้ วินาทีนั้นบอกเลยว่าน้ำตาจะไหลค่ะคุณพี่ มันคือความภาคภูมิใจที่อธิบายไม่ถูก พวกเขาเสี่ยงชีวิตเพื่อพวกเราได้นอนหลับสบาย การที่คลิปนี้ไปโผล่ในบอร์ดต่างประเทศ แล้วมีคนมาชื่นชมขนาดนี้ มันคือเครื่องพิสูจน์ชั้นดีเลยค่ะ ว่าหน่วยรบพิเศษของไทยคือของจริง ไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนค่ะ เอาละค่ะทุกคน ฟังน้องเล่ามาขนาดนี้แล้ว เชื่อว่าหลายคนคงอยากรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าชาวต่างชาติที่เขาดูคลิปนี้เนี่ยเขามีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง เขาจะทึ่งจะอึ้งหรือวิเคราะห์กันไปในทิศทางไหน น้องคัดคอมเมนต์เด็ด ๆ มาแปลให้ฟังแล้วไปดูกันเลยค่ะ
มาเริ่มที่คนแรกนะคะ สั้นๆ แต่ได้ใจความ เขาบอกว่า ดูจากทรงแล้วพ่อหนุ่มพวกนี้ไม่ได้มาเล่นขายของกันแน่ๆ ใช่ไหมแม่ก็ระดับซีลนะคุณพี่ ใครจะมาเล่นขายของล่ะคะ ส่วนท่านนี้เปรียบเทียบภาพที่เห็นกับสงครามปัจจุบันเลยค่ะ เขาบอกว่านี่มันป่ายูเครนชัดๆ คือบรรยากาศมันเดือดจัดจนเขานึกว่าอยู่แนวหน้ายุโรปเลยแหละ แต่คอมเมนต์ตะกี้ก็มีคนเข้ามาแย้งนิดหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าจริง ๆ แล้วสภาพแวดล้อมการปฏิบัติงานมันตรงข้ามกับที่ยูเครนโดยสิ้นเชิงเลยนะ และเจ้าของคอมเมนต์เดิมก็กลับมาอธิบายเพิ่มค่ะว่า ผมหมายถึงแค่ภาพที่เห็นนะ ทั้งสนามเพลา การติดเทปสัญลักษณ์สีฟ้า การใช้โดรน นี่แหละคือความเป็นจริงของสงครามยุคใหม่จริง ๆ อันนี้เห็นด้วยค่ะคุณพี่ เดี๋ยวนี้สงครามเขาวัดกันที่เทคโนโลยีและยุทธวิธีจริง ๆ ค่ะ แล้วก็มีอีกท่านมาเสริมประเด็นนี้ค่ะ น่าสนใจมาก เขาบอกว่าใช่เลย ยูเครนตอนนี้อาจจะไม่เหมือน แต่ภาพนี้มันดูเหมือนยูเครนช่วงปี 2023 มาก ๆ ที่มีการใช้ทหารราบเข้าตีตามสนามเพลาและการติดเทปสัญลักษณ์ เพื่อป้องกันการยิงพวกเดียวกันเอง วิเคราะห์ยังกับนักยุทธศาสตร์มาเองเลยนะคะเนี่ย ส่วนท่านนี้ดูเหมือนจะงงๆกับสถานการณ์ แต่ก็สนใจนะคะ เขาบอกว่าผมไม่รู้เลยว่าจริง ๆ แล้วเกิดอะไรขึ้นในความขัดแย้งนี้ ทั้งที่ผมดูแทบทุกคลิปที่ปล่อยออกมา ผมรู้สึกว่าครึ่งหนึ่งของคลิปที่เห็น มันน่าสงสัยว่ามีการสู้รบจริง ๆ หรือเปล่า อ้าวคุณพี่ เขาเนียนจนนึกว่าละครเหรอคะ แต่นี่ของจริงนะ จากข้อสงสัยเมื่อกี้ก็มีกูรูท่านหนึ่งมาตอบยาวเหยียดเลยค่ะ วิเคราะห์ละเอียดมาก เขาบอกว่าเส้นทางส่งกำลังบำรุงของกัมพูชาถูกตัดขาดเป็นชิ้นๆ ทันทีที่ความขัดแย้งนี้เริ่มขึ้น กัมพูชาไม่มีกองทัพอากาศ ดังนั้นสะพาน ถนน เสาสื่อสาร คลังกระสุน และศูนย์บัญชาการแนวหลัง โดนทิ้งระเบิดใส่ตั้งแต่วินาทีแรกที่เปิดฉาก สิ่งที่กองทัพไทยต้องทำก็แค่เคลื่อนพลเข้าไป เคลียร์ตามบังเกอร์ และเก็บตกทหารกัมพูชาที่ตกค้าง ทหารกัมพูชาส่วนใหญ่น่าจะหนีออกจากพื้นที่พิพาทไปแล้วตั้งแต่กระสุนหมด หรือพอเสียขวัญจากการโดนถล่มหนัก ดังนั้นเราจึงเห็นภาพการปะทะตรงๆ หรือเห็นผู้เสียชีวิตในคลิปน้อยมาก ความสูญเสียส่วนใหญ่ของทั้งสองฝ่ายมาจากปืนใหญ่ และจรวดหลายลำกล้อง ข้อมูลแน่นปึก ฟังดูสมเหตุสมผลมากค่ะ ว่าทำไมเราถึงเห็นแต่ช็อตการเข้าเคลียร์พื้นที่แบบมืออาชีพ แล้วเขาก็วิเคราะห์ต่ออีกนิดค่ะว่า โดยพื้นฐานแล้วมันคือการสู้รบหนักเพื่อแย่งชิงพื้นที่พิพาทอย่างพวกหมู่บ้าน เนินเขา วัด หรือป่า ซึ่งพื้นที่มันเล็กกว่าแนวชายแดนทั้งหมดมาก นี่เป็นความขัดแย้งชายแดน ทั้งสองฝ่ายเลยไม่ได้บุกเข้าไปในพื้นที่ที่ไม่ใช่เขตพิพาท ฝั่งไทยมีความได้เปรียบก็เลยยึดพื้นที่ส่วนใหญ่ได้ก่อนที่จะมีการหยุดยิงเมื่อเร็วๆนี้ ท่านนี้ดูเหมือนจะทึ่งกับความโหดของสนามรบนะคะ บอกว่า footage ที่ผมเห็นจากความขัดแย้งนี้มันบ้ามาก สงครามสนามเพลาในป่าดิบนี่นะ ให้ตายเถอะผมขอบายดีกว่า ใช่ค่ะคุณพี่ ป่าเมืองไทยมันไม่ได้เดินง่ายเหมือนสวนหลังบ้านนะ ส่วนท่านนี้ชื่นชมการเคลื่อนที่ของหน่วยซีลไทยมาก บอกว่าดูการเคลื่อนที่ของพวกเขาสิ ลื่นไหลเหมือนสายน้ำเลย ไม่มีความลังเลแม้แต่นิดเดียวตอนเข้าเคลียร์พื้นที่ นี่แหละคือมืออาชีพ ลื่นไหลแต่ดุดันนะจ๊ะ ท่านนี้โฟกัสที่เทคโนโลยีค่ะ บอกว่าการใช้โดรนของไทยน่ากลัวและแม่นยำมาก มันเปลี่ยนกฎของสงครามในป่าไปเลย คุณซ่อนตัวยังไงก็ไม่พ้น จริง ๆ ค่ะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว โดรนไทยไม่แพ้ใครนะบอกเลย มีชาวต่างชาติมาส่งกำลังใจด้วยนะ ท่านนี้บอกว่า ขอแสดงความนับถือจากสหรัฐอเมริกา ดูแล้วรู้เลยว่าฝึกมาดีมาก พระเจ้าคุ้มครองเหล่าทหารกล้า ขอบคุณค่ะ ปลื้มปริ่มแทนพี่ๆทหารเลยค่ะ ท่านนี้อวยยศให้แบบสุดๆเลย บอกตรงๆเลยนะคะว่า ผมว่าหน่วยนี้ดูมีระเบียบวินัย และเก่งกว่าหน่วยรบของนาโต้บางหน่วยที่ผมเคยเห็นซะอีก ว้าย แรงมากคุณพี่ แต่ก็ดีใจค่ะที่เขาเห็นศักยภาพเรา คอมเมนต์นี้พูดถึงความยากของภูมิประเทศค่ะ บอกว่าการรบในป่าแบบนี้มันยากกว่าปกติ 10 เท่าเลยนะ ทัศนวิสัยก็แย่ ศัตรูซ่อนอยู่ได้ทุกที่ แต่ทหารไทยทำดูเหมือนง่ายเลย สุดยอดมาก ก็เพราะเราฝึกมาเพื่อสิ่งนี้ไงคะ ท่านนี้ประทับใจตอนจบค่ะ บอกว่าฉากที่เชิญธงชาติขึ้นตอนท้ายคลิปทำเอาผมขนลุกเลย มันแสดงให้เห็นถึงเกียรติยศและความรักชาติอย่างแท้จริง ขนลุกเหมือนกันค่ะคุณพี่ ช็อตนี้คือที่สุด ส่วนท่านนี้มองว่าทหารไทยถูกประเมินต่ำไปค่ะ เขาบอกว่ากองทัพไทยเป็นกองทัพที่คนมักจะมองข้ามจริง ๆ ยุทโธปกรณ์ของพวกเขาก็ทันสมัย แถมวินัยของทหารก็ดีเยี่ยม คลิปนี้พิสูจน์ให้เห็นหมดแล้ว ต่อไปนี้อย่ามองข้ามนะจ๊ะ ของจริงอยู่ตรงนี้ ท่านนี้สังเกตเรื่องการแต่งกายด้วยนะ บอกว่าลายพรางของทหารไทยดูกลมกลืนไปกับป่าได้จริง ๆ แถมอุปกรณ์ประจำกายก็ดู full option พร้อมรบสุดๆ prop แน่น ชุดเป๊ะ แถมเก่งด้วย ครบสูตรค่ะ คอมเมนต์นี้พูดถึงความนิ่งค่ะ บอกว่าลองสังเกตความนิ่งตอนที่พวกเขาเข้าเคลียร์พื้นที่แคบๆ ไม่มีใครรนรานเลย ทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเอง นี่คือระดับ top tier ชัดๆ จิตวิญญาณนักรบนะคุณพี่ นิ่งเหมือนน้ำแข็งแต่ทำลายล้างสูง ท่านนี้บอกว่าดีใจที่เป็นมิตรกันนะ บอกว่าเห็นแบบนี้แล้วดีใจนะที่พวกเขาอยู่ฝ่ายโลกเสรี เป็นพันธมิตรที่พึ่งพาได้แน่นอนถ้าเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นมา มิตรภาพยั่งยืนค่ะคุณพี่ ไทยแลนด์สู้ๆ และท่านสุดท้ายสรุปได้ดีมากค่ะ บอกว่าไม่มีการฝึกไหนที่จะดีไปกว่าประสบการณ์จริงในสนามรบ และดูแล้วทหารไทยจะได้รับบทเรียนที่มีค่ามากๆจากภารกิจนี้ นับถือจริง ๆ ค่ะ ประสบการณ์จริงนี่แหละค่ะที่จะทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน กับภารกิจกู้ชาติที่บ้านหนองรี และความคิดเห็นของชาวต่างชาติที่น้องเอามาฝากในวันนี้ ฟังแล้วรู้สึกฮึกเหิมและภูมิใจในทหารไทยของเราเหมือนน้องไหมคะ ต้องขอบคุณพี่ๆทหารทุกนายเลยนะ ทั้งหน่วยซีล นาวิกโยธิน และทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ที่ยอมเสียสละเลือดเนื้อและความสุขส่วนตัวเพื่อพวกเรา ขอบคุณที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องดูคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากน้องค่ะ สำหรับวันนี้น้องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ